สวัสดีค่ะ วันนี้ HomeDD by Agent J-U อยู่ที่โซนสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ โครงการ ดิ ไอริช สามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่อยู่ที่ 52 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 177 ตารางเมตร อายุตัวบ้านประมาณ 9 ปีนะคะ ฟังก์ชันเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถค่ะ ตัวบริเวณหน้าบ้านจะมีการกั้นเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะคะ ของเดิมน่าจะเป็นโกดังเก็บของค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านกันนะคะ พิกัดของโครงการจะอยู่ที่ซอยบางระทึก 12 ค่ะ ตำบลบางระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมค่ะ อันนี้เป็นโถงของตัวบ้านนะคะ บรรยากาศโถงชั้นล่างค่ะ ประตูบานนี้จะพาเราออกไปที่โรงรถนะคะ ด้านขวามือของเราจะเป็นพื้นที่ครัวค่ะ ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของชั้น 2 กันนะคะ พื้นที่ชั้น 2 ของเราจะมี 3 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำนะคะ อันนี้เป็นส่วนของ Master Bedroom ค่ะ ตัว Master Bedroom จะมีประตูสำหรับเชื่อมต่อเป็นห้องน้ำข้างนอกได้ค่ะ ก็คือห้องน้ำชั้นนี้จะใช้รวมกันมี 1 ห้องน้ำค่ะ ออกทางประตูนี้ได้ค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องนอนที่ 2 กันนะคะ ห้องนอนที่ 2 ค่ะ และห้องนอนที่ 3 ค่ะ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดชมบ้านได้นะคะ เรายินดีเปิดให้ชมและปรึกษาเรื่องสินเชื่อฟรีเลยค่ะ